นอกจากเครื่องบินลำเลียงแบบ C295 แล้วนะคะล่าสุดกองทัพบกเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงการระบาดของโควิด -19 ค่ะมีการจัดเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลาง Mi17 ส่งผู้ป่วยโควิด -19 กลับภูมิลำเนาเพื่อรับการรักษาได้เป็นผลสำเร็จ
เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลาง Mi17 ของกองทัพบก เป็นอากาศยานทางการทหารที่กองทัพบกใช้ปฏิบัติภารกิจหลัก คือการลำเลียงพลและยุทโธปกรณ์ทางอากาศ การฝึกร่วมผสมระหว่างเหล่าทัพและมิตรประเทศ รวมถึงการช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดอย่างรุนแรง จึงมีคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบก ให้นำทรัพยากรที่มีในกองทัพบก มาสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนในทุกทาง จึงมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลาง Mi17 ในการช่วยกระจายขนส่งผู้ป่วยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลับไปรักษาตามภูมิลำเนา ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ความมั่นใจในการใช้อากาศยานของกองทัพนะครับ กองทัพบกก็ยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนในการใช้อากาศยานครับ อากาศยานกองทัพก็สามารถที่จะนำในภารกิจ ในการช่วยเหลือนะครับ เพื่อมนุษย์ในการช่วยเหลือเหตุนี้ขึ้นมาในการลำเลียงผู้ป่วยส่งกลับภูมิลำเนาในแต่ละจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอให้ความมั่นใจกับการใช้อากาศยานของกองทัพในการลำเลียงผู้ป่วยครับ
สำหรับการใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลาง Mi17 ไม่จำเป็นต้องใช้สนามบิน เพราะสามารถใช้พื้นที่ในการลงจอดแนวดิ่งได้ ทำให้สะดวกลดระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทั่วประเทศ โดยก่อนและระหว่างการเดินทาง กองทัพบกยังได้จัดระบบการดูแลโดยทีมแพทย์เวชศาสตร์การบิน กรมแพทย์ทหารบก เพื่อการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดในทุกขั้นตอน ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข
การตรวจร่างกายนั้นก็ต้องเป็นตามหลักเวชศาสตร์การบินครับ เพราะขณะนี้ ผู้ป่วยก็คือคนป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตรวจตาม หลักเวชศาสตร์การบินในเรื่องการดูเรื่องของความ ออกซิเจนนะครับในเลือดนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็มีค่ากำหนดที่มากกว่า 96% นะครับ เป็นค่าที่จะใช้ก่อนที่ทำการบิน รวมถึงการวัดสัญญาณชีพต่างๆ ทั้งความดัน นะครับ เรื่องไข้ต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดในการบินครับ
ทั้งนี้ยังคงมีประชาชนผู้ป่วยติดเชื้อที่มีอาการสีเขียว ซึ่งได้แจ้งผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ 020927766 ของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอให้กองทัพบกนำกลับไปรักษาตามภูมิลำเนาที่เกิด ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด ถือเป็นความสำเร็จของกองทัพบกที่ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งเมื่อวานนี้คือวันที่ 3 สิงหาคม เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลาง Mi17 ได้นำส่งผู้ป่วยจำนวน 11 ราย กลับภูมิลำเนาไปแล้ว 2 จังหวัด ได้แก่จังหวัดพิษณุโลกจำนวน 2 ราย โดยมีกองทัพภาคที่ 3 จัดกำลังพล และยานพาหนะดำเนินการส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนาม และในส่วนของจังหวัดตาก มีการส่งกลับผู้ป่วยจำนวน 9 ราย กองทัพภาคที่ 3 ส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมณฑลทหารบกที่ กองทัพบกจะดำเนินการช่วยเหลือต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เพราะทหารมีไว้ช่วยประชาชนในทุกโอกาส